ทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าแล้วแหละ อ่ะ สวัสดี สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันเนาะสำหรับใครที่ยังหาหนังสือไม่เจอแนะนำให้ไปถ่ายเอกสารกับเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะได้เปิดเรียนเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดเยอะมากเลยวันเดียว เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ ก็บอกไม่ได้แน่นอนว่าเราจะเปิดเมื่อไหร่ แต่ก็ อืม หนังสือที่ใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวนี้ อ่า จะเป็นหนังสือตัวแบบฝึกหัดเนาะ เล่มสีชมพู ข้างในจะเป็นสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ ให้เปิดมาที่หน้า เดี๋ยวนะ สิบเก้า อ่า สิบเก้า นี่ หน้านี้นะครับ จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคุยกัน คือ อ่า เจนกับปีเตอร์คุยกัน หน้าก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้ว สำหรับใครที่ทำไม่ได้ แนะนำให้ไปดูกับเพื่อน <laughs> เพราะว่า เอ่อ ทำเองน่าจะรอดยาก เพราะว่าให้ลองเขียน หนึ่งถึงสิบ ดูแล้ว เรายังเขียนไม่ได้เลย เรายังอ่านไม่ออกแปลไม่ได้เลยนะครับ ก็ครูจะเขียนคำอ่านคำแปลให้ข้างล่างเหมือนเดิมทุกวัน ทุกวันคำไหนที่อ่านไม่ออกก็จะเขียนย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จำได้เองนะครับ ก็มาดูกันเลยแล้วกันครับ หน้า สิบเก้า เดี๋ยวขอย่อจอตรงนี้นิดนึงเนาะ จะได้เห็นชัด ปึ๊บ อ่ะ ดูในโปรแกรมนี้นะ ในโปรแกรมนี้นะ มันจะมีผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยว <coughs> แป๊บนึงนะ <coughs> เอ่อ เปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน <coughs> โอ้ย ทำไมไอดีจัง อ่ะ เอ่อ นี่ ขอสีแดงแล้วกันนะครับ มันจะมีโจทย์ นี่ โจทย์หน้า สิบเก้า นะ อ่า ขอขยาย แป๊บนึง นี่ได้แล้ว โอเค แบบนี้น่าจะมองเห็นนะครับ ก็โจทย์มันบอกว่าตัวนี้นะครับ read and write the subject name in the blank ซึ่งคิดว่าหลายคนไม่น่าจะแปลได้นะครับ ก็จะพาดูคำที่เราพาแปลไปแล้ว แล้วก็แปลได้ อ่ะ อย่างคำว่า read อ่ะ read ตัวนี้นะครับ read แล้วก็เขียนคำอ่านไว้ข้างบน คำแปลไว้ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วก็แค่ใช้คำอ่านง่ายๆ ไม่ต้องใช้ศัพท์ยากอะไรมากมาย หรือว่าเขียนคำอ่านตามหลักภาษายุ่งยากนะครับ ไม่งั้นเราจะงง read นะครับ แปลว่าอะไร เราจำได้หรือเปล่า read แปลว่าอ่าน ตัวนี้ and and หลายคนน่าจะแปลได้แล้วนะครับ and แปลว่าและ write เอาโทษที อ่ะ write อ่า ตัวนี้แปลว่าเขียนนะครับ แล้วก็ the นี้ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเชื่อมไม่เฉย the subject subject เนี่ย อ่า เดี๋ยวเขียนคำแปล เออ คำอ่านให้ก่อน subject subject ปกติเนี่ยจะแปลว่าประธาน แต่ว่าในที่นี้นะครับ มันจะแปลว่าวิชา แล้วก็ name เนี่ย น่าจะรู้แล้วอะ name อะเนาะ name แปลว่าชื่อ อ่า ต่อไป in in แปลว่าในนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายจะเป็นคำใหม่ที่เราไม่เคยเจอกันเลยนะครับ ตัวนี้อ่าอ่านว่า blank blank แปลว่าที่ว่างหรือช่องว่างนะครับ อ่าเอาเอาโทษที โทษที เขียนผิด ที่ว่างหรือช่องว่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราเห็นโจทย์แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าเขาให้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าจะเติมดูนะ อ่า อันนี้คือที่เราต้องเติมคือตัวนี้ เดี๋ยวขอซูมให้ก่อน อ่ะ โทษที ซูมผิด ตัวนี้นะครับ ข้างล่างคือที่เราจะเขียนลงไปเนี่ย เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวปุ๊บ มันจะมีช่องว่างอยู่ หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ ที่เราต้องทำมีแค่ สี่ ตัวแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูก่อน ไปดูข้างบนก่อน ไปดูสองคนนั้นคุยกันก่อนนะฮะ ว่ามันคุยกันว่าอะไร เราจะเอาอะไรไปเติมได้บ้างนะครับ กลับไปดูหน้านี้ อืม อ่า เดี๋ยวปิดอันนี้ลงไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็รู้แล้วว่าโจทย์เขาให้ทำอะไร เราต้องมาดูว่า เอ้ย สองคนนี้เขาคุยอะไรกัน เราถึงจะเอา อ่า ไออะไรที่มันอยู่ในช่องว่างอ่ะ เราจะเอาอะไรไปเติมได้บ้างนะครับ ก็ดูก่อน ปุ๊บ Hi Peter อ้าว โทษที เดี๋ยวนะ สร้าง layer เพิ่มขึ้นมาก่อน ปุ๊บ อ่า ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้แต่งหน้าให้นิดนึง แต่งหน้าให้นิดนึงนะครับ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า Hi Peter อ่า Hi Peter อ่า คนนี้ก็บอก Hi เอาเจน Hi Jane นะครับ รู้ รู้แล้วใช่ไหมว่าคนไหนเจน คนไหนปีเตอร์นะครับ คนนี้ชื่อปีเตอร์ ปีเตอร์ คนนี้เจน อืม ใช้สีน้ำเงินมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาพอได้ พอได้ก็พอแล้ว อ่า Hi Peter Hi Jane ก็เขาก็บอกว่าไงปีเตอร์ ไงเจน เราไม่ต้องไปแปลยาก ไม่ต้องใช้ศัพท์สูงสวัสดีอะไรอย่างนี้ โอ้โห ใช้คำยุ่งยากนะฮะ เรามาดูคำต่อไปเลยแล้วกัน อ่า เจนก็เลยบอกว่า เฮ้ย today is Wednesday อ่า today is Wednesday Wednesday เราน่าจะเจอกันหลายรอบแล้วว่า Wednesday แปลว่าอะไรนะครับ ตัวนี้คือ Wednesday Wednesday ก็คือวัน วันอะไรจำได้ไหม เขียนช้าให้ อ่ะ วันพุธนะครับ เขาบอกว่าวันเนี้ย นี่ today today แปลว่าวันนี้ คำนี้นะ อ่านว่า today today ส่วน is is ตัวนี้เคยแปลให้แล้วเป็นสิบรอบ is แปลว่าเป็น อยู่ คือคำไหนก็ได้สักคำหนึ่งเลือกมาสักคำหนึ่งว่ามันจะแปลว่า อ่า แปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคืออ่ะลองใช้สีฟ้าดูสิอ่ะสีฟ้าก็เห็น อ่ะเป็นอยู่คือคำไหนก็ได้ ในประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่าอ่ะเดี๋ยวนะ ประโยคนี้ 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 ประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า วันนี้คือวันพุธ อ่า วันพุธ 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 <laughs> ขีดเกินไปหน่อย คือขีดเกินไปหน่อย อ่า วันนี้คือวันพุธนะครับ <coughs> เจนบอกว่าวันนี้คือวันพุธนะ แล้วก็จะบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอใช้สีแดงก่อน เจนบอกว่า I have a Thai class หืมได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า Thai class ไทยเนี่ย ไทยเนี่ยจำได้หรือเปล่า ไทยแปลว่าอะไร ไทยก็แปลว่า วิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทย เพราะว่าตัวนี้เห็นไหม ในโจทย์เขาบอกว่า subject คือวิชา เขาบอกว่าไทย ก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเอง วิชาภาษาไทยที่เราจะเรียนนะครับ Thai class ก็คืออ่าคลาสเนี่ยปกติแปลว่าชั้นเนาะจะแต่เราจะแปลว่าชั้นภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะ เราก็มาแปลว่าเป็นวิชาภาษาไทย I have ส่วน have เนี่ย have have เราแปลไปให้แล้ว จะต้องแปลให้ไหมว่ามันแปลว่า แปลว่ามีอ่า อ่า เดี๋ยวลบอันอื่นก่อน เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงง ขอขยายยางลบแป๊บนึงนะ ปุ๊บ อืม นี่ใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมองไม่เห็นขอบยางลบ อืม อืม ดันตัวที่ขยายดันลบไม่ได้ อ่ะ อ่า แป๊บหนึ่งขอลบทิ้งก่อน ปึ๊บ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  ก็จะ เจนก็จะบอกว่า ฉันมีเรียนวิชาภาษาไทยเห็นไหม เราได้แล้ว เราแค่แปลคำว่า have กับไทยออก เราก็ได้แทบทั้งประโยคแล้วนะครับ มีวิชาภาษาไทย อ่า อ่า เดี๋ยวนะ ขอลบอันนี้ก่อน <laughs> มันดูรกๆยังไงไม่รู้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยกดผิด กดผิด กดผิด อ่า ยังลบ ปึ๊บปึ๊บ อืม อืม อ่า เรียบร้อย ก็จะได้ประโยคนี้มาแล้วว่า วันนี้ เอ้า โทษที อืม ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ today is Wednesday ก็แปลว่า วันนี้คือวันพุธนะครับ แล้วก็ I have a Thai class คือฉันมีเรียนวิชาภาษาไทยนั่นเองนะฮะ ฉันมีเรียนวิชาภาษาไทยที่เราต้องแปลหลักๆก็คือคำนี้ ไทย วิชาภาษาไทยแล้วก็คำว่า have ที่แปลว่ามี มีวิชาภาษาไทยอ่ามีวิชาภาษาไทยในวันพุธนะ แล้วก็ตัวนี้เวลาเราเพิ่งเรียนไปก่อนจะปิดโควิด <laughs> เนาะ เอาแบบเร่งรัดเร่งรัดหน่อยแล้วกันตอนนี้เขาบอกว่า แปดจุดสามศูนย์ ก็คือมีเรียนวิชาภาษาไทยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที อ่า ถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะไม่เข้าใจกันแน่ๆนะฮะว่า สิบสาม สี่ สิบห้า ยังแยกกันไม่ได้เลยนะครับ ก็เอาเป็น แปดจุดสามศูนย์ แล้วกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เฮ้ย มีเรียนวิชาภาษาไทยตอน แปดจุดสามศูนย์ นะ and and เนี่ยแปลให้แล้วอยู่ข้างบน คำนี้ คำนี้ and แปลให้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ and แปลว่า และ อ่ะ ชี้ออกมาก่อน และ และ a music class แปลว่า music music จำได้หรือเปล่า music แปลว่าวิชาดนตรี เพราะฉะนั้นเขามีเรียนวิชาอะไรบ้างในวันพุธ ในวันพุธ วันนี้วันพุธ เขาบอกว่ามีเรียนวิชาภาษาไทยและดนตรี อ่า ไทยและดนตรี รู้ละ รู้ละ ในช่องว่างเนี่ย เติมได้แน่ๆ เติมได้แน่ๆ เห็นละ เห็นละว่า เฮ้ย แปดโมงครึ่งนะ แปดโมงครึ่งนะ เรียนวิชาอะไร ดูออกหรือยัง นะฮะ อ่า เรียนวิชาอะไร ยังไม่เฉลยนะครับ ยังไม่เฉลย ก็อาจจะให้ไปทำเองนะครับ แล้วก็ อ่า เขาบอกว่ามีเรียนวิชาดนตรีตอนนี่ สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงครึ่ง แล้วประโยคสุดท้าย โอ้โห อันนี้เคยแปลให้ทุกคำแล้วนะครับ like แปลว่าอะไร ใช้ like ยังไง like เติม s กับ like ไม่เติม s นะครับ ก็เขาบอกว่า I like Wednesday ฉันชอบวันพุธนั่นเองนะครับ อืม แปลให้แล้วนะ สำหรับด้านนี้แปลไว้ให้หมดแล้ว ก็เอาไปเติมเองนะครับ สำหรับในช่องว่างข้างล่างนะครับ ต่อไปปีเตอร์ ขอปีเตอร์พูด อ่า ขอเปลี่ยน เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะครับ อืม ปิดตัวนี้ไป อ่า ลองเขียนดูก่อนว่าจะมองเห็นไหม โอเค พอได้ อ่า เอาเข้มกว่านี้นิดนึง โอ๊ย อ่า ได้อยู่นะฮะ อ่า ต่อไปปีเตอร์พูดนะครับ ปีเตอร์ตัวนี้แปลไปให้แล้ว Hi Jane นะครับ ก็ไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้ เราที่เราจะใช้คือข้างล่างนี้นะครับ เลื่อนลงมาปั๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมให้ ซูมให้กลัวไม่เห็น อึ๊บ ประมาณนี้ ก็ อืม ทำไมจะไอตลอดเวลาเลยวะเนี่ย อืม อ่ะ ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่า เมื่อกี้เราแปลของเจนไปแล้วนะ เจนอยู่ฝั่งนี้ คำพวกนี้ก็เลยจะไม่ได้ดูยากสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราแปลได้แล้ว have have แปลว่า มี อ่า ตัวนี้ก็แปลไปแล้ว Thai class ก็คือวิชาภาษาไทยอะแหละ อ่า เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ วิชาภาษาไทย อ่า at หนึ่งจุดสามศูนย์ อ่า อาจจะงงๆ นี่ไม่ใช่เวลาตีหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่เวลาตีหนึ่งนะครับ ก็คือตอนบ่ายโมงนะ บ่ายโมงครึ่งนะครับ พี เอ็ม ก็มันจะมีแยกนะ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ ด้านนี้เห็นไหม เห็นไหม ด้านนี้จะเป็น เอ เอ็ม ขอเปลี่ยนสีก่อน ด้านนี้จะเป็น สิบ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม ซึ่งเราจะยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้เที่ยงวันยันเที่ยงคืน เที่ยงคืนยันเที่ยงวันเราจะยังไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นขอข้ามไปก่อนนะครับ แค่รู้ว่ามันเป็นตอนบ่ายโมงก็พอแล้วนะครับ บ่ายโมงครึ่ง ไม่งั้น ถ้าสอนอะไรไปมากกว่านี้เราจะงงชัวร์นะครับ ตอนนี้ก็อุตส่าห์พยายามเร่งแล้วนะ ประมาณว่าสามทับสองอะเก่งมากเลยนะ สามทับสองสอนเร็วก็ยังได้ สามทับหนึ่งเราจะเก่งวิชาวิทยาศาสตร์มากกว่าเขา แต่ว่าอังกฤษเราอ่อนกว่าเรามาก อังกฤษเราอ่อนกว่าสามทับสองมากเลยนะครับ ก็จะมีช้ามีเร็วสลับไปเรื่อยเนาะ อ่ะ ต่อเลยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเขามีวิชาภาษาไทย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีดให้ขีดให้ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าพูดถึงประโยคไหนอยู่ ฉันมีวิชาภาษาไทย ตอนบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งนะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสามศูนย์ เนี่ย หนึ่ง ก็คือบ่ายโมงอ่ะ สิบสามจุดสามศูนย์ น นะครับ สิบสามจุดสามศูนย์ น แล้วก็ <coughs> I have I have have สอนไปแล้วนะครับ สอนไปแล้วตัวนี้คำเดียวกันเลย I have ฉันมี พี อี อ่า พี อี พี อี อาจจะงงๆสักหน่อยเราเปิดกลับไปดูหน้าก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับ Physics Education อ่า มันยาวไปหน่อย ก็คือวิชา เออเดี๋ยวย้อนกลับให้ดู แปลให้เลยดีกว่าเนาะ มันยาวเกินไปนะครับ วิชาพละศึกษา อ่า วิชาพละศึกษานะครับ คลาสตอนนี่เหมือนกัน สองจุดสามศูนย์ ก็คือตอนบ่ายสอง บ่ายสอง อ่า อ่ะ บ่ายสองนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ เขาไม่ชอบวิชานี้มากเลย เขาบอกว่า no No เลย no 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 แปลง่ายมาก no แปลว่า อ่า เอ๊บเอ๊บเดี๋ยว no แปลว่า ไม่ ไม่ เฮ้ย ไม่อะไร ไม่อะไร รู้ไหมคำนี้แปลว่าอะไรนะครับ เราค่อยๆคิด ค่อยๆคิดครูไม่ได้เร่งนะครับ ครูอัดวิดีโออยู่นะครับ math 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 แปลว่า วิชา หลายคนไม่ชอบมากเลยปวดหัวนะครับ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์นะครับไม่มีวิชาคณิตศาสตร์อ่าเดี๋ยวย้อนให้ ย้อนให้ ย้อนให้คำว่าไม่ ไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ math ตัวนี้แปลว่าคณิตศาสตร์ ไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ แล้วเจอคำนี้เข้าไปอืมอ่ะเริ่มเริ่มจะยาว เริ่มจะเยอะแล้ว อ่ะ ออกใหม่ปุ๊บ เจอคำนี้เข้าไปคำอะไรวะเนี่ย งงไหมอ่ะ มันบอกว่า hooray อ่า ประมาณว่าชัยโยชัยโย ประมาณว่าชัยโย เย่อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ hooray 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 อะไรประมาณนี้ เราก็พูดง่ายๆ hooray มันมันไม่ใช่คำศัพท์อะไรยุ่งยากมากมาย แต่เราไม่เคยเจอแค่นั้นเองนะครับ hooray แปลว่าชัยโย อะไรประมาณนี้ อ่ะเอาเป็นไทยๆก็แล้วกันนะครับชัยโย แล้วก็เหมือนเดิมเลย พูดเหมือนกันกับเจนเลยนะครับ นี่เขาบอกว่า เจนบอกว่า I like Wednesday แต่คนนี้บอกว่า I like Wednesday too เอ๊ต่างกันแค่คำเดียวนะครับ ก็คือคำว่า too too ก็เอาไว้ตามท้ายประโยค อ่า เจนเขาบอกว่า I like Wednesday ส่วน ชื่ออะไรนะ ปีเตอร์ ปีเตอร์ก็บอกว่า I like Wednesday too ก็คือ เจนบอกว่าฉันชอบวันพุธ ส่วนปีเตอร์ก็บอกว่าฉันชอบวันพุธเหมือนกันนะใช้คำว่า too ต่อหลังคำว่า too อ่าสมมุติว่าครูบอกว่าครูชอบอกินกล้วย ครูชอบกล้วยอ่ะอ่า I like banana อีกคนก็จะบอกว่าชอบอ่ากินกล้วยเหมือนกันก็จะบอกว่า I like banana too อ่าตามด้วยคำว่า too นะครับ มันก็จะกลายเป็นคำว่าเหมือนกันนะครับ ฉันชอบเหมือนกันนะ ฉันชอบวันพุธเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้จบแล้วนะครับสำหรับประโยคที่ สอง คนนี้คุยกันนะครับ อ่าปุ๊บแป๊บหนึ่งนะ อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามาได้ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็หมดแล้วหมดแล้วนะครับดูอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับคำอ่านคำแปลเผื่อว่าจำไม่ได้สำหรับใครที่ไม่ทันก็กด pause หรือว่ากดทำให้มันช้าลงอะไรประมาณนี้ นี่นี่มีคำอ่านให้แต่ไม่มีคำแปล เพราะว่าอยากให้แปลเอง อยากให้แปลเองมันจะได้จำได้สำหรับใครที่สมมุติว่า เจอคำศัพท์ใหม่ๆเราแปลไม่ได้ แปลไม่ได้นะ เฮ้ย ตอนนี้อัดไปกี่นาทีละ สิบกว่านาที อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะรีบจบให้นะครับ เอ่อ สมมุติว่าเราแปลไม่ได้เลย สมมุติว่าไม่มีคนสอน ไม่มีครูสอน หรือว่าคำนี้ลืมจริงๆ หรือว่าครูไม่ได้เขียนไว้ให้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ โทรศัพท์ของเราอ่ะใช้ให้มีประโยชน์นะครับ อย่าใช้เล่นเกมอย่างเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เอ่อ อันนี้สมมุติว่านี่เป็นหน้าจอโทรศัพท์เนาะ เอ่อ ของส่วนใหญ่ของเราส่วนใหญ่จะเป็นใช้ Android เนาะ เราก็ไปที่ Google Play นะครับ แล้วก็โหลดแอปที่ชื่อว่า Translate อ่ะ ใช้คำภาษาไทยก็ได้ ใช้คำว่าแปลภาษา เดี๋ยวนะ แปลภาษา นี่ แปลภาษา หาเข้าไป แล้วก็ลงตัวนี้เลยนะ Google Translate มันง่าย <coughs> มันง่ายแล้วมันแปลตรงมาก แล้วก็กด install ลงไป รอแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่า ถ้าจะนานเดี๋ยวจะตัดต่อวิดีโอให้มันเร็วขึ้นให้นะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ กด Open ไป อ่ะ แล้วเขาก็จะให้เลือกภาษานะครับ เลือกภาษา เอ่อ เลือกภาษาไทย อันนี้คือ English to Thai นะครับ อ่า กดดันไป ปุ๊บ อ่ะ อันนี้เมลใครเนี่ย อ่ะ ได้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้จักคำว่า อ้าว โทษที เสียงนาฬิกาปลุก เราไม่รู้จักคำว่า เอ่อ ใครโทรมาด้วยวะเนี่ย อ่ะ ช่างหัวมันเถอะ <laughs> นะครับ ก็เราไม่รู้จักคำว่า Apple อ่า เราพิมพ์คำว่า Apple ลงไป นี่เห็นไหม มันก็จะแปลให้ว่า เฮ้ย เนี่ย แปลว่า Apple นะ เนี่ย เนี่ย สีฟ้าเขาก็จะแปลให้ แปลว่า Apple ให้ แล้วถ้าอ่านไม่ออก เอ่อ สมมุติว่าตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ ไหนล่ะ โปรแกรมอยู่ไหน Read and write the subject name อ่า ครูก็ใส่ไปทั้งประโยคเลย อืม Read now and write the subject อ่า เห็นไหม เขาก็จะแปลให้ อ่า นี่เห็นไหม อ่านและเขียนวิชา เนี่ย เห็นไหม เขาจะแปลให้เลยนะครับ เราสามารถใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือส่องไปที่ หนังสือของเราได้เลย แล้วมันก็จะแปลให้ แต่ว่าอันเนี้ยใช้ในคอม <laughs> มันก็เลยส่องไม่ได้เนาะ แล้วถ้าอ่านไม่ออก เรากดที่นี่ เคยสอนไปแล้ว เคยสอนไปแล้ว จริงๆ เราเคยเรียนในวิชาคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ สำหรับการแปลภาษา เรากดเข้าไป ตัวนี้ อ่ะ อ้าว ไม่ได้เปิดเสียงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะกดตรงนี้เข้าไป มันก็จะอ่านให้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้นะ ไม่ได้ อ่ะ ปิดไปก่อน อืม ปึ๊บ ปิดไปก่อน งานวันนี้ งานวันนี้นะครับ เราลงไปดูที่ข้างล่างนี้นะครับ หน้า สิบเก้า นั่นแหละ หน้า สิบเก้า อยู่หน้าเดียวกัน อ่า ลงไปที่ข้างล่างเนาะ เราก็เติมช่องว่างอย่างที่โจทย์บอก ช่องว่างมีตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า สีวิชา สีวิชา อันนี้ของเจน ส่วนอันนี้ของปีเตอร์นะครับ สีวิชาเราเติมลงไปว่ามีวิชาอะไรบ้างที่เราแปลไปเมื่อกี้นะครับ ว่าตอนไหนเรียนวิชาอะไร กี่โมง กี่โมง แล้วก็ดูนาฬิกาตรงนี้ กี่โมงนะ กี่โมงนะ อะไรประมาณนี้ สำหรับวันนี้จบแล้วแค่นี้แหละนะครับ เรียนหน้าเดียวก็ให้มันเสร็จก่อนเถอะนะครับ เดี๋ยวจะส่งคลิปต่อไปให้ในวันหลังนะครับ ขอบคุณครับ จบแล้ว